ของขวัญซอก
ก็คืออุญยูอัญญะเหมือนซอกอะ accessory อะ
Hey girl, make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
Happy Christmas ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว ถ้าเราปล่อยคลิปนี้ไปก็น่าจะผ่าน
น่าจะผ่านไปแล้วนะจ๊ะ
วันคริสต์มาสไปแล้วก็ใกล้เข้าสู่วันปีใหม่แล้ว
นะจ๊ะ
คอนเทนต์ TREASURE ที่ปล่อยมาแบบน่ากลัวมากช่วงนี้ก็คือปล่อยแบบวันคริสต์มาสมาที่น้องปล่อยมา
ตอนนี้วันนี้จำได้ว่าปล่อยช่วงคริสต์มาสอีฟมาช่วงก่อนคริสต์มาสนั่นเองนะจ๊ะ
แล้วเราก็ไปแล้วหรือให้ไอกู <laughs> ทำซับ
ไม่ ไอ้กูก็อยากทำ
ไอกูก็อยากทำแล้วแหละ
งานเร่งงานด่วน อะไรนะจ๊ะ
เราก็เลยไอกูเธอถ้าเธอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งอัดให้นะอย่างเงี้ย
นะจ๊ะ
ก็เลยอ่ะโอเคไอกูทำเสร็จพอดีก็เลยเป็นคลิป6นาทีเล็กๆเนาะสำหรับเป็นตอนฉลอง
7 นาทีดิ
7 นาทีสำหรับตอนพิเศษวันคริสต์มาสที่น้องๆทำมาเพื่อของพวกเราเราก็ยังไม่ได้ดูหรอกว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเรา ไปดูพร้อมกันเลยจ้า
มันในธีมคริสต์มาสโอ้ทำไมเขียวแดงไปหมด <laughs> ไม่มี
ไม่มีคริสต์มาสเลย
오늘 3분 트레저 크리스마스 특집입니다.
อ๋อ3 นาที TREASURE อ๋อขอพร6 นาที
저희가 데뷔하고 나서 처음 맞이하는 크리스마스 아닙니까?
อ๋อคริสต์มาส
저희들이
เดบิวต์อย่างเป็นทางการ
그 의미를 담아서 크리스마스 트리 한번 꾸며보도록 합시다.
จะแต่งตกแต่งต้นคริสต์มาส
แล้วมึงใช้คุ้มไปล่ะ
3분 트리인데.
จอ LED เนี่ย <laughs> น่ารักมากเลย
컨셉으로 이제 크리스마스 트리를 꾸밀 계획인지 궁금하네요.
จงฮยฮยอง
화기애애 모여가지고 만드는 데 의미를 집중하지 않나.
วะ ติดดาวเหรออ๋อขั้นตอนสุดท้าย อ๋อ ดาวยะ Christmas we wish you a Merry Christmas we New Year
자, 이렇게 트리도 만들어 봤는데 이제 남은 게 뭐예요? 선물을 나눠야죠.
อ๋อของขวัญ
근데 산타 할아버지 한 명을 선정할 거예요. 산타 할아버지 없어요. 아, 산타 할아버지 있어요. 없어요. 아, 있어요, 있어요. 없어요. 있어요. 퀴즈를 풀어서 1등한 사람이 그러니까 오늘의 산타인 거예요.
อุ้ยมีซานตาคลอส
<laughs> ใครไม่รู้จะ เมืองหลวง โอ้อาจารย์ รูดอฟใช่ไหม ใครไม่ได้ติดต่อ
와, 5점? 넌센스.
กวางสายตาดีในภาษาอังกฤษ
Good idea.
Good idea.
ฮะ
Good idea.
อ๋อ
เออ
인정. 야, 이거 인정. 야, 이거 인정.
อืม
선물 잘 받고. 대박 냄새가 나.
เป็นทริปที่แบบ6 นาทีที่ตัดให้เร็วมาก รีบเหรอ
เอาเยอะๆก็ได้นะพี่
เออ
크리스마스인 만큼 분위기 있는 약간 LED 뭐 이런 거 먹고 싶었거든요. 근데 한번 까볼게요.
อุ้ยอะไรอ่ะ
กระทะ <laughs> หนังได้กระทำกระทะแพนเค้กเหรอ
ปุงมาปังคืออะไรอะ
오케이 오케이. 어떻게
หมูหวานได้อะไรอ่ะ
จังหวะได้อะไรอ่ะ อื
โดนัทบ้าโดนัทกับน้ำตาล
ม
กล่องดนตรี
내 선물인데? 자기가 자기
ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
<laughs> Love myself น่าสงสารนะ
อาซาฮีได้อะไร
ถุงเท้า
ถุงมือปะ
따뜻해야지 잠이 잘 오거든.
อ๋อรองเท้า
อืม
하나만 주라.
น่ารัก Junkyu
진짜
สามคู่นะ
개인기 같아.
พี่เสือ
และบรอกโคลี
บรอกโคลี
อาซาฮีเหรอ
อะไรให้อ่ะ
생각을 안 해봤는데 뭐든 좋습니다. 저도.
เอทำได้อะไร
무당벌레 미니 청소기.
เครื่องดูดฝุ่นมินิเตาทอง
좋아요. 미니 청소기.
เออน่ารักอะ
เป็นเคสมือถือ
เออ
ตรงกับรุ่นที่ใช้ด้วย รุตโต
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
아니 그러니까 자, 내 말을 들어봐. 테크웨어, 테크웨어. 야, 진짜 고생한 게 눈에 보이거든.
ของขวัญซอก
ก็คืออุญยูอัญญะเหมือนซอกอะ เอเซสซอรี่อะ จัดเต็มมาก มันเป็นแฟชั่น
제가 저희 바지 알거든요. 요시랑 같은 숙소에 2년 가까이 살아가지고.
นางเอามาตัดทำเหรอ อ๋อกางเกงมาทำที่ปิดตาเหรอ
โอเคจัง
저게 뭐야? 저게 뭔데?
<laughs>
꺼내볼게요 한번.
ฮะ อะไรอ่ะเกมกดเหรอ
이상해. 네. 아, 좋아요.
อ๋อเกมคอนโซล ได้อะไรกระดาษ
무언가가 써있으면 대박이잖아.
โคมไฟ
โคมไฟ
โอ้โคมไฟเก๋อยู่นะ
ใครซื้ออ๋อ
왜 준지 알아?
มาชิโฮเหรอ
โคมไฟที่พังใช้ไม่ได้
하나님 요시 엉덩이 놈이라 이렇게 자는 거야.
กางเกงส่วนก้นโยชิ
내가 주문해줬던 걸 내가
<laughs>
이거는 그냥 YG 사옥에 두고 가는 걸로.
ตู้แทนการบริจาค
อุ้ย
이거 박지훈 카드인데? 크리스마스니까 제
เหมือนฉันให้แบบบัตรเสริมบัตรเครดิตอย่างงี้ป่ะ
마 너가
อ๋อ leader ใจปั้ม
야, 그거 보면 나오냐? 계좌도 안 나올걸?
ฮารุโตะได้อะไรอ่ะ อ๋อคอมพิวเตอร์เหรอ
มันจะกอง iPad
재밌는 거 신박한 거 할 일 있다 해서
น่ารักอะ
같은 상황입니다. 고마워. 야, 와이파이도 만땅이야.
Wi-Fi ก็ดีแบตไม่ลด
<laughs>
이렇게 저희 오늘 크리스마스
ดูสิกล่องเป็นกล่อง iPad นะ
우리 트레저 메이커 분들도 오늘 크리스마스 정말 행복한 설레는 날을 보내셨으면 좋겠습니다.
จะจบแล้วอีก5 วิ
설렘에
เร็วมาก
틈이 되었길 바라면서 여기서 인사를 드리도록 하겠습니다.
Merry Christmas
Merry Christmas
우리 YG 신사옥에
อ๋อ
นี่ไง มาซื้อบัตรที่มินิมาร์ทปะ
อืม
หรืออะไร
อยู่ในตึกนาง
<laughs>
นางมีขายในตึก
อ๋อให้ซื้ออะไรก็ได้ในมินิมาร์ทนี่หรอ
อืม
อุ้ยช็อกโกบี
เอาเป็นแม่บ้านเอาเยอะมากเลยอะ
네, 이거? 우선은 해볼게요. 나 이거
เป็นแบบเซลล์อะไรนะเซลล์แคชเชียร์
2만 원, 2만
คิดตังค์ด้วยตัวเอง
그러니까 이쪽으로 온다. 아, 되면은 말도 안 돼. 아니에요.
ย้อนเงินไป จีฮุนหลอก สงสารจุกยูอะ
빼세요. 안 먹을 거잖아요. 빼세요.
2,750 วอน
아니, 네가 먹고 싶은 것만 고른다며. 제가
2,700 วอนมาได้อะไรอ่ะ
근데 제가
100 กว่าบาทเองอ่ะ
น้อยมากเออ
ดูดิ
ได้สองอย่าง
이렇게 크리스마스 날 체크카드를
ได้รับบัตรเป็นเกียรติมา
영광이었고 크리스마스를 아주 따뜻하고 즐겁게 보낼 수 있을 것 같아요. 박지훈 씨 덕분입니다.
บ๊ายบาย
สงสารอ่ะแต่อยากขายของแหละว่าตึกมีอะไรบ้าง
เออนาง
เออ
นาง tie-in เก่ง
พวมอวดตึกอ่ะเนาะ
เออก็คือแบบไม่เหมือนค่ายเพลงอ่ะเหมือนห้างสินค้าเหมือนยานอวกาศ
อืม
มีทุกอย่างตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ black card แบบพวกเป็นซันดาร่าจีดีอะไรอย่างเงี้ยแบบรูดได้ไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่อะรูดได้สำหรับ3,000 วอน
เด็กเพิ่งเข้าอ่ะเนาะเด็กเพิ่งเดย์
อ๋อเดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี
เออจ้า
เออไม่เหมือนบิ๊กแบงบิ๊กแบงให้ของขวัญเป็นอะไรเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยโอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปน้องๆน่ารักน่ารัก
แต่ TREASURE ใน6 นาทีที่เร็วมาก
เร็วมากตัดเร็วมากงงมาก
แล้ว
ตัดแบบปุ๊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 บของขวัญเป็นใครได้อะไรยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ต้องแบบดูแบบเท่าไหร่นะ 0.0.5
เออต้องดู slow อ่ะถึงจะรู้อ่ะ
ต้องดูแบบถึงจะดูแบบได้
ไอ้กูตัดยังไงถามก่อน ไอ้กูต้องแบบ
แบบซอยซอยย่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 อย
ปุ๊บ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 คือแบบมันคำมันเร็วมากอ่ะ <laughs> สงสารนาง
ไม่คือบางทีก็อ่านได้แค่ครึ่งครึ่ง
เออ
ครึ่งข้างล่างเนี่ยอย่างเงี้ย
คือไอ้กูทางทำคือถ้ามันมีแบบ
ซับย่อยใช่ไหมก็ทำตัว
สี่จุดใช่สี่จุดนางก็ทำทุกสี่จุดเราอ่านได้แค่แบบจุดเดียว
เออเราก็ไปไวมาก
มันก็ผ่านไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆทยอยแบบไปกดไปกดไปกดดูนะเออ
ดู งงมาก EYG ไม่งั้น
งงมาก
ก็ไม่ต้องลงในช่อง
<laughs>
3 นาทีก็ได้
เออไปลงเป็นคลิปอะไรก็ได้
แฟลชเช็คอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ อย่างอื่นก็ได้
อาจารย์
โอเคก็โอเคก็ยังดีที่ทำมาให้เรา
งั้นก็
สนุกสนาน Merry Christmas
เออน้องสมัคร Merry Christmas แล้วก็ Merry Christmas
ใช่ พร้อมกับ Happy New Year ทุกคนเลยไปเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ น่าจะลงในช่วงวันใกล้ๆเป็นปีใหม่พอดี
จะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในการดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะอยู่รอดปลอดภัยไร้โควิดนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เราจะรอวันที่น้องสมบัติมาไทยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่เราก็ลองภาวนาให้น้องมาสักทีหนึ่ง
เออจ้ะ
ปีใหม่ 2021 ก็ขอให้ทุกคนติดตามพวกเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอให้
นะ จะพยายามทำคอนเทนต์ให้
เยอะขึ้น
เยอะ รับปากอย่างแกแบบว่า
ให้มันดูหลากหลายแล้วกันเนาะให้ใช้ว่าหลากหลายแล้วกัน
ตามไอจีแล้วกันนะเราคอนเทนต์
<laughs> ตามไปจีคอนเทนต์มีอะไรบ้าง
ตาม official ส่วนใหญ่แล้วกัน
เออ ก็ขอให้ทุกคนได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆจาก YG เยอะมากขึ้นนอกจาก TREASURE ด้วยก็จะเป็นศิลปินอื่นๆด้วยแล้วกัน
แล้วเราก็เฝ้ารอการ comeback ของ
ทุกๆวงอะเนาะ
ใช่
iKON ก็แบบมาแล้วหายลับไปเลย
ก็ iKON นี่แหละมีแผน Big Bang
อืม
นะจ๊ะ
แล้วก็วงอื่นๆอีก
แล้วก็เราเนี่ยรอดูล่าสุดก็คือ The Show ของ Blackpink นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ ก็ให้พรให้ทุกคนสนุกสนานในวันปีใหม่ละกัน ปีนี้เราก็แบบผ่านมรสุมมาเยอะ
ไม่เราจะถามหรอกว่า อย่าเพิ่งตายฉันยังเพิ่งเริ่ม
<laughs> โควิดเหรอ โควิดพูด โควิดนั่งมอง
<laughs>
ฉันเพิ่งเริ่ม เธออย่าเพิ่ง
ก็คือมาอีกใหม่เหมือนกลับไปวนลูปเดิม
ตอนแรกเรากะว่าจะทำแบบคลิปเป็นเมาส์มอย YG EP 3ด่า YG ซะหน่อยด่าข้ามปีก่อน แล้วก็นั่งดูไปดูมาเออ YG มันก็มีคอนเทนต์ที่มันดูน่ารักดี ปีนี้ก็ยังไม่ได้ด่าอะไร
อืม
อันหนึ่งคือเราก็เองก็ไม่ได้มีข้อมูลเรื่อง YG ในปีหน้าเยอะพอสมควร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอีก
รู้เท่าที่คนรู้
<laughs> ทุกคนเรารู้แค่นั้นแหละจริงๆ
หรือว่าใครเป็นสายลับอยู่ในตึก YG มา <laughs> บอกเราเลย
<laughs> บางครั้งเราก็ไม่ได้รู้อะไรก็นั่งทำงานทำงานไปเท่านั้นแล้วก็นั่งแบบเออถ่ายทวิตเจอ
เออ มีต้นหมอกต้นไม้ในตึก
เออ
อ๋อ
ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วกลับมาเจอกันได้ในใหม่เนาะในปี
21
2021 เออ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกับทุกๆคนนะครับ ใครที่แบบเจอวิกฤตในปีนี้ หรือว่าตกงานอยู่ หรือว่ากำลังที่จะเข้าเรียนสมัครสอบหรืออะไรเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาทุกคน
อืม
แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในปีหน้านะครับสำหรับปีนี้
นะจ๊ะ
Happy New Year จ้า
ปีนี้เป็นปีที่ดีเพราะว่ามีน้องสมบัตินะจ๊ะ
เออ แต่ไม่มีอีโควิดอีผี
<laughs> บายจ้า
โอเค บ๊ายบายจ้า